มา มื้อนี้เฮามากินส้มตำกัน พอดีนัดญาติมา มื้อนี้ญาติเขาบ่มา ญาติเขารถเสียก็เลยบ่ได้มา มา มีผัดไทย ส้มตำ ข้าวเหนียว ประมาณเจ้าของ ของสามีก็มี ส้มตำ